ลองนำเอา algorithm นี้ไปเขียนโปรแกรมนะ แล้วก็ลองนับดูนะครับ ว่าเกิดการเรียก เจ้าฟังก์ชัน L เนี่ยกี่ครั้งนะ อันนี้ผมทำในกรณีที่ทั้ง x และ y มีความยาวเท่ากันนะ จะได้ง่ายๆหน่อย แล้วก็แปลความยาวซะนะครับ n จะพบว่าอัตราการเติบโตตรงนี้เห็นได้ชัดเลยครับว่าเป็นแบบ exponential เลยนะครับ ช้ามาก เพราะมีความซ้ำซ้อนมาก แต่ที่แสดงให้ดูตรงนี้เนี่ยนะครับ เฉพาะกรณีที่เป็น worst case นะ คือกรณีที่เราพยายามที่จะตั้งลักษณะของ input เพื่อให้เกิดสถานการณ์อย่างนี้ กรณีอื่นๆก็อาจจะแปลไปไม่ได้เป็นอย่างนี้ คำถามที่น่าสนใจก็คือว่า ลักษณะของข้อมูลเช่นไรครับ ที่ทำให้เกิด worst case แบบนี้ครับ และลักษณะของข้อมูลเช่นไรครับ ที่ทำให้การทำงานเร็วสุดๆ เป็นแบบ best case อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิด ถ้าจะลองคิดตอนนี้ดูนะครับ อะไรล่ะครับที่จะทำให้ลักษณะมันเลวร้ายขนาดนี้ ช้ามากๆ หรือถ้าจะคิดต่อ แล้วถ้า best case เนี่ยนะครับ ถ้าเรารู้ลักษณะข้อมูลแล้วนะฮะ เขาจะทำงานเร็วแค่ไหนแต่ฐานกลับไปมองตัว worst case ถ้าเราเพิ่ม memoization เข้าไป จะได้ผลอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งซึ่งหลังจากที่เราเขียน top down recursive แล้วมีปัญหาทางด้าน overlapping subproblems นะครับ คือปัญหาย่อยซ้ำซ้อน เราต้องคิดถึง memoization ทันทีเลย น่าจะทำให้การทำงานเร็วขึ้น ถ้าเราอยากจะรู้นะครับว่าลักษณะข้อมูลเช่นไรนะครับ จึงจะทำให้การทำงานเนี่ยช้ามากๆเนี่ยนะครับ ก็กลับไปดูที่ recurrence อันที่ทำให้ช้ามากๆคืออันที่ทำเยอะหน่อย คืออันนี้แหละครับ คือเลือกทำทั้งสองแบบ เพราะเราไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรเนื่องจากตัวท้ายไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับ เราก็เลยลองตัดตัวท้ายตัวหนึ่งทิ้งกับตัดตัวท้ายอีกตัวนึงทิ้ง แล้วทำทั้งสองแบบ แล้วเลือกตัวมาก ตรงนี้แหละครับ เป็นจุดต้นเหตุของการทำงานซ้ำซ้อน และยังต้องเลือกทำทั้งสองครั้งด้วย แล้วเมื่อไหร่ถึงจะเกิดอย่างนี้ล่ะ ก็คือเมื่อตัวท้ายไม่เหมือนกัน แล้วถ้าเราจะให้เกิดอย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้งล่ะ ก็ตัวท้ายไม่เหมือนกันตลอด นั่นก็หมายความว่า sequence x กับ sequence y เนี่ยนะครับ ไม่มีตัวอักษรไหนเหมือนกันเลยนะครับ เราสอง sequence ไปเปรียบเทียบกันเนี่ย แล้วไม่มีตัวอักษรตัวไหนเลยเหมือนกัน ก็จะเกิดสภาพของการทำงานที่ช้าสุดๆแบบนี้ครับ ถ้าเราหันไปมองกรณีเร็วสุดๆ ดีสุดๆเลย ผมได้ลอง เขียนโปรแกรมแล้วก็ นับจำนวนการเรียก ฟังก์ชัน L เนี่ยนะก็จะเป็นรูปนี้ครับ เราจะเห็นว่าสวยมากเลยถ้า n เพิ่มถึงร้อยเนี่ยนะ จำนวนการเรียกเนี่ยก็แค่ร้อยเท่านั้นเอง แปลเป็นเชิงเส้นเลย ถ้าเรากลับไปดูที่ recurrence เราก็จะเห็นว่าสภาพที่ทำให้การทำงานเร็วมากก็คือสภาพซึ่ง เรียกปัญหาย่อยน้อยๆหน่อย นะอย่างกรณีนะครับเรียกครั้งเดียว อันบนอันบนจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เมื่อ ตัวหลังเหมือนกัน แล้วสังเกตว่าขนาดของปัญหาเนี่ยนะครับ ทั้งสอง sequence เนี่ยเล็กลงเล็กลงทีละหนึ่งทั้งคู่ ดีมากๆเลย นะสมมุติว่า L ร้อยร้อยเนี่ยนะครับถ้าตัวท้ายเหมือนก็จะไปเรียก L เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า ถ้าตัวท้ายเหมือนกันอีกก็ L เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด L เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด ทำอย่างนั้นร้อยหนก็จะเป็นศูนย์ เพราะว่า I กับ J จะเป็นศูนย์ เราจะอยู่ในสภาพนี้ได้ก็ต่อเมื่อ ลำดับทั้งสองลำดับเนี่ยนะครับทั้งสอง sequence ที่ได้รับเนี่ย มีตัวต่อตัวเหมือนกันเปียบเลย เหมือนกันตัวต่อตัวเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพ best case ครับ คราวนี้เราก็จะมาเพิ่ม memoization เข้าไป ใน algorithm top down ของเรา ก็ในเมื่อมี memoization ใช่ไหมครับเราก็มีตารางเก็บคำตอบอีกแล้ว ในที่นี้ คำตอบของเราเนี่ย มันเป็นคำตอบของปัญหา lij ซึ่งมีพารามิเตอร์สองตัวคือ i กับ j เพราะฉะนั้นตารางของเราเนี่ยนะครับ ง่ายสุดตรงนี้ก็คือใช้ array สองมิติ มิติหนึ่งเก็บค่า i มิติหนึ่งเก็บค่า j นะมิติหนึ่งอ้างด้วยค่า i อ้างด้วยค่า j อีกมิติอ้างด้วยค่า j แล้วค่าของมันก็คือ ความยาวนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้ array ชื่อ m ครับ จะเป็นตัวจำคำตอบ ตอนนี้เราต้องนั่งคิดครับว่า ข้อมูลใน array นี้เนี่ยตรงมีค่าอะไรล่ะจึงจะแทนว่ายังไม่ได้คำนวณคำตอบ เนื่องจากสถานะเริ่มต้นเนี่ยนะครับ มีค่าเป็นศูนย์ แล้วความยาวเนี่ยมีแต่จำนวนบวก ดังนั้นถ้าเราส่ง array มาเนี่ยนะครับที่มีค่าภายในเป็นศูนย์หมดนั่นก็หมายความว่า ทุกๆช่องภายในนั้นเนี่ยยังไม่ได้รู้คำตอบเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ช่องไหน มีค่าเป็นบวก ก็แสดงว่าเราได้จำคำตอบของก่อนหน้านี้ไว้แล้ว เราก็จะใช้ความเป็นจำนวนบวกหรือไม่เนี่ยนะครับเป็นตัวตรวจสอบครับว่า ได้พบคำตอบแล้วหรือยัง ก็เริ่มด้วยสภาพเริ่มต้น นะครับเหมือนเดิมเลย i เท่ากับศูนย์หรือ j เท่ากับศูนย์เราคืนศูนย์ไป ถ้าไม่เช่นนั้นเราตรวจสอบครับว่า ค่าใน mij เนี่ยเกินมากกว่าศูนย์ไหมคือเป็นจำนวนบวกไหมถ้าใช่ก็แสดงว่าเราได้คำนวณค่านี้ไปแล้ว เราได้คำนวณ lij ไว้แล้วซึ่งเก็บไว้ใน mij เราก็คืน mij กลับไปเลยเป็นคำตอบ ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็ตรวจสอบครับว่าตัวท้ายเนี่ยเหมือนกันไหม นะครับถ้าตัวท้ายเหมือน เราก็คำนวณเหมือนเก่าเรียกเหมือนเก่าเลยนะครับแต่ส่ง m ไปด้วย แล้วเพิ่มอีกหนึ่ง อย่าลืมครับได้ผลกลับมาก็ต้องจำนะครับจำไว้ด้วยใน mij แล้วก็คืนผลกลับไป อันนี้กรณีเหมือน กรณีไม่เหมือนก็ทำเหมือนเมื่อกี้นี้แหละครับก็ไปหาค่า max ของสองครั้ง นะส่ง m ไปด้วยนะครับ ได้ค่า max กลับมาแล้วก็อย่าลืมอย่าเพิ่งคืนทันที จำไว้ก่อน จำเสร็จแล้วเพื่ออนาคตจะได้นำไปใช้ได้ แล้วก็คืนผลกลับไป จบ เพียงเท่านี้ เราก็ได้ปรับ algorithm เดิม นะครับ ที่ทำงานแบบ แก้ปัญหาย่อยทุกปัญหาเลยแล้วก็แก้สั่งให้แก้ก็แก้สั่งให้แก้ก็แก้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยไม่รู้ว่าซ้ำซ้อนหรือเปล่า มาเป็นการรู้จักจำคำตอบ เมื่อนำไปทำการทดลองดูนะครับว่ามีการเรียก ฟังก์ชัน L เนี่ยนะครับกี่ครั้งในกรณีมี memoization นะครับก็จะพบว่าลดลงมากเลย นะครับแล้วกลายเป็น quadratic นะเพราะว่าตัวตารางเนี่ยมันต้องเติมเป็นปริมาณที่แปรตามเป็น n กำลังสอง นะของค่า n นะครับถ้า n เป็นความยาวของ sequence เนี่ย มันตัวตารางก็จะมี n กำลังสองช่อง ในเมื่อตัวตารางมี n กำลังสองช่องเนี่ยแล้วเราเติมไปเรื่อยๆนะครับมันก็เติมทุกช่องเนี่ยมันก็ เป็นฟังก์ชัน quadratic นั่นเอง เร็วมากครับก็จะเร็วกว่าของเดิม นะครับที่เป็น exponential ก็นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ตอกย้ำมาแล้วหลายตัวอย่างทีเดียวเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราเห็น top down recursive ของเรานะครับ มีปัญหาซ้ำซ้อน ย่อยๆซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็อย่าลืมใช้กลวิธี memoization เพิ่มเข้าไป แล้วจะเร็วขึ้นเพราะมันช่วยจำคำตอบ ไม่ต้องให้เราคำนวณซ้ำซาก